ร.13 ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเนื่องในวันฉัตรมงคลประจำปี 2567 พันเอกชูชาติ นนทบุตร ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ได้จัดกำลังพลของหน่วย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลประจำปี 2567 ที่วัดสันติวนาราม วัดป่าดงไร่ ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธี มีหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐและเอกชน ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างแหล่งอาหารภายในชุมชน เพิ่มพื้นที่สีเขียว รักษาระบบนิเวศ สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ลดสภาวะปัญหาโลกร้อน และเป็นการช่วยเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับชุมชนในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์จากป่าในอนาคตต่อไป พร้อมทั้งเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ผืนป่าให้กับเยาวชน และผู้เข้าร่วมพิธี ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมพิธีมีความรู้สึกดีใจ ที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ และภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผืนป่าให้คงอยู่คู่กับชุมชนต่อไป